30 ปีทางการเมืองสุดารัตน์ไม่เคยยืนอยู่ฝั่งเผด็จการ วันนี้ก็ยังยืนอย่างมั่นคงร่วมกับพรรคไทยสร้างไทย พรรคไทยสร้างไทยเรายึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเราต่อต้านเผด็จการและอำนาจนิยมทุกรูปแบบค่ะ
ถามหน่อยประชาธิปไตยในนิยามของไทยสร้างไทยคืออะไร
คือโอกาสของประชาชนค่ะไม่ว่าจะยากดีมีจนจะต้องเข้าถึงทรัพยากรของประเทศอย่างทัดเทียมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนความรู้โอกาสทำมาหากินและต้องมีสิทธิเสรีภาพที่ทัดเทียมกันด้วยค่ะ
หลักคิดของไทยสร้างไทยมีอะไรบ้างคะ
30 ปีที่ทำงานการเมืองดิฉันอยู่กับประชาชนมาโดยตลอดดังนั้นประชาชนต้องเป็นศูนย์กลางหรือ people centric ในทุกนโยบายของเรา เรามีหลักคิด 2 ข้อเท่านั้นค่ะคือ 1. การ liberate หรือการปลดปล่อยประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายล้าสมัยและเป็นอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นรัฐราชการรวมศูนย์ออกกฎเกณฑ์มากมายมาขัดขวางการทำมาหากินของประชาชนเรากำลังศึกษาและจะออกนโยบายพักการใช้ระเบียบข้อบังคับประมาณ 1,500 ฉบับที่เป็นอุปสรรคกดทับประชาชนไว้ในทุกระดับค่ะการ liberate ของประชาชนจะอยู่ในทุกนโยบายจากนั้น empower ประชาชนค่ะต้องสร้างพลังให้กับประชาชนคนตัวเล็กตั้งแต่เกษตรกรจนถึงผู้ประกอบการ SME เพราะคนเหล่านี้ผลิตรายได้ให้กับประเทศแต่วันนี้เขาเหล่านี้เข้าไม่ถึงโอกาสของการตลาดเข้าไม่ถึงแหล่งทุนเราจะช่วยค่ะทุกคนต้องมีสิทธิ์เข้าถึงแหล่งทุนอย่างทัดเทียมกันในอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมตั้งแต่กองทุน SME กองทุนสตาร์ทอัพกองทุนวิสาหกิจชุมชนและกองทุนคนตัวเล็กเพื่อการปลดหนี้นอกระบบค่ะ
พรรคไทยสร้างไทยเป็นพรรคสำรองของใครหรือเปล่าคะ
พรรคไทยสร้างไทยเป็นพรรคของประชาชนค่ะไม่ใช่เป็นพรรคสำรองหรือพรรคแตกแบงค์พันของพรรคใดแน่นอนค่ะ